ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ พบเจอกันอีกแล้วนะครับผมข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว วันนี้วันพุธที่ 3 มีนาคม 2564 นั่นเองนะครับ ครับผมก็ข่าวท้องถิ่นวันนี้นะฮะ แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานีพร้อมเปลี่ยน ที่ว่าง สร้างอาหาร วันอังคารที่ 2 มีนาคม 2564 เมื่อเวลา 10:30 น.นาง ณัฐวดีลีลาเลิศแล้วรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานีพร้อมนายสามารถหมั่นนอกสมาชิกชมรม แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี นายอำเภอบ้านผือ คุณนายสิริโฉมหมั่นนอกภริยานายอำเภอบ้านผือนางพรพิมล อุทุมโภค ภริยานายอำเภอกุดจับ นางอภิชยาแสนอิน ภริยานายอำเภอพิบูลรักษ์และสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด อุดรธานี จัดกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหาร ตามแนวทาง หลักปรัชญาทางเศรษฐกิจ พอเพียงโดยการปลูกพืชผัก สวนครัวซึ่งได้นำปุ๋ย ที่ได้จากการทำขยะอินทรีย์ มาใช้บำรุงพืชและเลี้ยงปลาการปลูกเห็ดฟางและเลี้ยงไก่ณบ้านพักนายอำเภอบ้านผือเพื่อเป็นต้นแบบ ในการเรียนรู้และการสาธิตการปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แก่สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานี นำไปดำเนิน การภายในครัวเรือนของตนเองและขยาย ผลไปสู่ชุมชนหมู่บ้านและ ครัวเรือน ของประชาชนทั่วไปเพื่อให้กิจกรรม ที่ว่างสร้างอาหารของ สมาคมแม่บ้านมหาดไทยตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความต่อเนื่องและเกิดความยั่งยืนต่อไป ฟังเสียงของนางณัฐวดีลีลาเลิศแล้ว แล้วก็ นายสามารถหมันนอกนายอำเภอบ้านผือเชิญฟังเสียงเลยนะครับ
เรียนท่านนายอำเภอ บ้านผือนะคะคุณนาย เนื่องในช่วงนี้นะคะเป็นช่วง ที่เรารณรงค์นะคะเกี่ยวกับการ รณรงค์ที่ว่างสร้างอาหารเป็นโครงการของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนะคะเนื่องจากทาง ตรงนี้ทางประเทศเรานะคะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ทำให้ กระทบกับประชาชนเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็เลยมีการรณรงค์ให้ ทำงานแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ น้อมเอาหลักของท่าน ของทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเก้านะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ แล้วก็ได้ผักที่ ทานแล้วปลอดสารพิษนะคะในโอกาสนี้ทางอำเภอผือนะคะนำโดยท่านสามารถแล้วก็คุณนาย สิริโฉมหมันนอกนะคะได้เป็นโครงการที่ ต้นแบบของจังหวัดนะคะแล้วเราก็จะขยายไปที่อำเภออื่นๆต่อไปค่ะในโอกาสนี้ขอขอบคุณทางอำเภอบ้านผือมากๆเลยค่ะพร้อมสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ผมสามารถหมันนอกนายอำเภอบ้านผือนะครับขอบคุณท่าน คุณนายของท่านรอง ผู้ว่าการจังหวัดท่านนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้วท่านณัฐวดีลีลาเลิศแล้วนะครับที่ได้มาดำเนินการในเขตพื้นที่ของอำเภอบ้านผือนะครับที่มาด้วยนะครับก็จะมีท่านคุณนายของท่านนายอำเภอ กุดจับนะครับท่านพรพิมลอุดมโภคนะครับแล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับที่เดินทางมาก็คือท่านคุณนายของท่านนายอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ ที่เดินทางมาร่วมด้วยนะครับแล้วก็สจ.อรวรรณเชื้อกลางใหญ่นะครับที่มาสนับสนุนท่านคุณนายอดีตสาธารณสุขจังหวัดสกลนครนะครับ ที่เดินทางมาร่วมด้วยแล้วก็ใน ที่เหลือนะครับก็จะมีทีมสมาชิกแม่บ้านมหาดไทย ของอำเภอบ้านผือนะครับก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่สำอางบุตรดีนะครับที่ได้ดำเนินการและก็มาช่วยเหลือในการดำเนินการในครั้งนี้แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านค้อพร้อมภรรยานะครับที่ได้มาดำเนินการในส่วนหนึ่งนะครับ ทางกศน.เขต ตำบลจำปาโมงนะครับอยู่ด้านหลังนะครับก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ สร้างพื้นที่ว่างนะครับให้มีอาหารนะครับให้เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย นะครับที่ได้ดำเนินการให้จัดทำโครงการซึ่งวันนี้เราได้มาดำเนินการในพื้นที่ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ